ผมส่งหมอรุดไป
ยินสายอันนั้นหรอก
ถ่ายไม่ติดว่ะ
เดี๋ยวไปคาบอมให้
เออนิกมันต้องงี้เองเล่น
เดี๋ยวไปคาบอมให้
มิโกะใครเห็นมิโกะบ้างรอดิ
เฮ้ยมันมาแล้ว มีปั้นอยู่โอ้ยได้ปั้นสบาย
ซัดแตกแล้ว
ไปไหนเล่าไอ้เหี้ย
บอกแล้วมันมีคนคุมหมอไอ้หมอ
โอ้ลิงกูคนเดียวเลยมิโกะไอ้เหี้ยมาปุ๊บบัฟขึ้นหัวเลย
ซัดหมด
เอาละปั้นแตกเราบอมไก่
มัน
สวยสวยไอ้บอยมึงฆ่าไก่ไป7 ตัวเลยเหรอ
เฮ้ยกูมาฆ่าเมลิโก้ กูพิมพ์ใส่มันด้วยนิ่มว่ะ
เฮ้ยโนรีบแย่งหมอ
เซ็ตเลือดไม่เห็นช่วยเหี้ยอะไรหรอไอ้โมริโกะโมริโกะ
แตกแล้ว
นี่แน่
โอ้ยเฮียโดนยิง
มิโกะมิโกะ
น้องเบนน้องเบน
ช็อกช็อกสวย
น้องเบนเหรอ
ขาดอะไร
วันนี้เที่ยงเราเที่ยงคืนมันเอาคืนแน่เลยว่า
ฮะ
เที่ยงคืนมันเอาคืนแน่เลย
ไปไหนอ่ะ
ไอ้แม็กไอ้แม็ก
ไหน
ตายแล้ว
เมริโกะเนี่ย
เฮ้ย มารมันทำไมอ่อนจังวะ
เฮ้ยกูโดนอยู่ช่วยหน่อยตรงกลาง
ตายวะ นอนน้องเบนซัดตายอ่ะ ยังไงอ่ะ มึงต้องให้คนช่วยด้วยวะต้น
ทำไมหมัดมันทำไมมันบักวิ่งไม่ได้วะ รอเล่นครับไม่มีบักไม่มีบัก
เสียงเข้าอยู่นะ
ไอ้แม็กไอ้แม็กทัดไม่หน่อยดิ
บักวิ่งไม่ได้ อะไรวะเนี่ย
ดาบ
เฮ้ยไอหมอมึงบักวงมาวิ่งอะไรอ่ะ
สวย
กลางลงกลางไลท์ก็ไม่เว้นนะ
อะไรอ่ะทำไมมันเป็นอย่างนั้น
เมริโกะสวยข้างในข้างใน
ทำแล้ว
ตีไก่เนี่ย มันเอาหน่อยดิ
ธนูกูตีอยู่คนเดียวเนี่ยช่วยหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยตาม
ทางนี้เร็วดิ เดินเร็วๆดิโห
ไอ้เหี้ย
กูโดน
หมดหมด
โอเคได้
ไอหมอกูก็บักวิ่งไม่ติด
ไปไหนหมดวะ
เออมันแก้เหรอบอย
ไม่ได้แล้วได้
โอ้ยชีวิต12,000 17,000 12,700เฮีย
มันท็อปพิษมันไอ้หน่อยท็อป
กูทุบปิโกะอยู่ ชิบหายแล้วกูโดนอีกแล้วช่วยกูด้วย นั่นไหนแล้ว
ตายตายแล้ว
โอ้โหไอ้เจกูกำลังจะถอดมีดตีหมอ
เฮ้ย
แย่งกู
กลาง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 นี่
โดนมึนงงได้เฮีย
หายหมด เจหมออยู่ไหน
ข้างบ่อ
ไอแม็กไอแม็ก
ไอแม็กไอแม็กไอแม็ก
เอาหน่อยหมอ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วพิษให้แล้ว
เอาดิแตกแตก
เรียบร้อย
เรียบร้อย
แดงหมด ตอนแดง
คนน้อยๆอย่างนี้เราต้องชนะ
จับให้หน่อยตรงกลางเอ๊ะ
ตายอยู่เพื่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหโดนว่ะ
ไอ้มิโกะตัวนี้คือไอ้ทีเหรอไอ้ทีเนี่ย
ใช่
แหมวันนี้เปิดจีเหรอ
เอ้าอยู่ๆก็วิ่งเร็วหมด
แดงหมดเหมือนกันวะ
แดงหมด
อยู่หน้าบ้านมันนะ
เอ อ
หมอกูยิวอยู่นะไอแม็กไอแม็กไอแม็ก
เฮ้ยมันด่ากูไก่ ชอบ
ไอแม็กพิษมือ
เฮ้ย ไม่เลยโกะแล้วโดนไม่โกะแล้ว โอ้โหโดนยิงตาย บอมไก่นี่เร็ว
ทำไมโดน ตายง่ายจังวะ
นี่เกิน
ๆ
ใช่ ฟ้าใส่น้ำไปแล้วเข้าไปเลย
โอ้โหติดโดนปีนี้
ใส่น้ำแล้ว
เห็นแม่งดีบับอะ
กำลังไป นั้น จับมัน
โอ้โหโดนนูยิง
หมดไอ้เหี้ย
เฮ้ยหมอบอมไก่เหรอวะ
ไม่ได้โกอ่ะ ตามไม่ได้
เพิ่งมาเลย
ออกซิไดเซอร์ใจดำมากเลย พิษมันแล้วก็ยืนดูมันตายอ่ะโคตรโหดเลย ไม่ตีซ้ำเลยนะ
เกรียมเกรียม
หมดแล้วว่ะ
โอ้โหชิบหายละ โอ้ตายจริงมิโกะตาย
ไอ้เหี้ยฮันตีกู6,000เลยสัตว์
เฮียมิโกะเก็บหมอหมดบ้านเลยเฮียทีเก็บหมอหมดบ้านเลย
กูโดนมันตีตายไอ้เหี้ย
ใช่อ่ะ ไอ้เฮียโดนมิโกะตีตายเลยนะ
เออติดบวก12ไงมันหัวกูตายเลย
อุ้ยแตกว่ะ
กูกำลังจะตีมันตีหมอเมื่อกี้
ด่า
มาแล้วพี่ท็อป
โอ้โหตายว่ะ ไม่ทันว่ะโอม
มัด
ไอ้หมัดเล่นคนทีมยังวะ จะล็อกก็ล็อกอยู่วิ่งออกทำไมวะ
แ
ไปแม็ก
แดงหมดครับแดงหมด
เฮียมินนี่
อะไรกูหมดวะเนี่ย
มัด
รู้ไว้เดี๋ยวลืมเข้า
ไอ้เฮียหมด แตกไปดิ
โอ้โดนมิโกะ
มึงโดน
เหี้ยแล้ว ช่วยด้วย
อยู่ไหนอยู่ไหน
กูใช้พิษเวล10ไม่หาน่าเกลียดจัด มิโกะแม่งบัฟมึนงงแล้วเราใช้ท่าเวล10
ไอ้บับมึนงงต้องด่าควยมันครับ
หมดกองเลยว่ะบอยสิงสะท้อน
เฮ้ยกินแม่ง เฮ้ยอยู่คนเดียวไม่กล้าล็อกว่ะโอ้โหแม่งเอ้ยหมัดกระป๋อง
ใช่
ใครบอกสงสารกูวะเมื่อวานนี่อย่าให้รู้นะมึง
โอ้โหโดนอะไรวะเนี่ย
หมอ
แดงหมดเฮีย
ต้องทำคาร์บอม อ้าวใครชี้กูเนี่ย อ้าวตายระเบิดอีก
ออกซ้ายต้น ไปไหน
หมอมันอยู่ข้างหลังว้าไปไม่ถึง
วิ่งไป ทันนะ
บอยฆ่ามัน
พิษวิ่งเข้าไปแล้ว
น้องเบนน้องเบนน้องเบนโดนออกซิไดเล่นแน่กูว่าแล้ว โอ้โหเฮียธนูอยู่ข้างๆอีก my god
เอาแม่งเพื่อน
โอ้โห
ไอ้เหี้ยท็อปโดนอะไรตายอ่ะ คิดอ่ะ
มันเอาหัวโขกกูเลย
ไอ้เหี้ยไอ้แม่งวิ่งไปโน่นอ่ะไม่ได้โกรธเอาหมด
ไม่ได้สหายสักทีแม็ก
อุ้ยไม่ได้พิษว่ะตีแรงเกิน
ปั๊มไก่เก่งจังเลย
เตงปิดประตูไว้หน่อยเตง ยุงเข้านะ
ลูกแก้วหมด เจ๊ซันมันดิ เอ้า เออ
หมดยังหมดยัง
เกือบหมดแล้ว
อะไรตั้งหลายตัวกว่าจะฆ่ากูได้มาเพียงจุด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 โอ้
ไอแม็กไอแม็กไอแม็กเอาไอแม็กนะ
ไปดูรีเพลย์นะ
บอยสิง
เหี้ยไอแม็กมันบั๊กอ่ะ
รีเพลย์นะ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห60,000ไอสัตว์
กูโดนบัฟมิโกะอีกแล้ว
กูไล่ตีมิโกะอยู่แป๊บนึง
ตีเราหมื่นละ เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งล่อกูมาโดนธนูยิงไอ้ห่า
โดนลบแดงแล้วอ่ะนิดหลังนิดหลัง
จะเข้าไปดีไหมเนี่ย
วิ่งหนีวิ่งหนี
โอ้โหเจ็ดเค
อ้าว
เองเอาไปหมดเลยเหรอ
ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
หมด
เฮ้ยเอ็มว่ะ
อ๋อจริงๆนะ
ว่ะ
ไอ้เหี้ยเดินผ่านแม่งตาย
เองเอาไปหมดเลยเหรอ
อะไร มา
เอ็ม
<laughs> ศึกแห่งหมัด
ไปเรียนสำนักไหนมาวัดแดดเข้าแดดออก
ลอย
โดนลบแดงไอ้สัตว์
แม่งเอาหมอวิ่งหนีโคตรใจดำเลย จะ มา
อืมอืม <laughs> ได้มึงรอกูอยู่ตรงนั้นนะไอเมริโกะเดี๋ยวกูไปหา
อืม
โอ้ยเมดิโกะมันฆ่าผมอีกแล้วอ่ะ
56,000 ไอ้เหี้ยเหี้ยแม็ก
เฮ้ยเดี๋ยวกูจัดการเดี๋ยวกูจัดการ
ตีแรงวะ
โอ้โอ้โอ้ยเฮ้ยโดนบัฟมิโกะอื้อหือขัดตีน ขัดตีนขัดตีนขัดมือ
เอามันหมอ โอ้โหทิปหมื่นทิปหมื่น พี่เป็นหมื่นเลยนะครับ
สะท้อนอีกแล้ว
ไอ้โหดไอ้สัตว์
เอาครับ
โอ้ยเข้มอ่ะ
โอ้โหโดนว่ะ
คุณชายจุ๊บ
ตาม นินจาแม่งเล็มทุบ
ชื่อมาชื่อคุณใจจ๊อบไอ้สัตว์ไอ้คุณใจจ๊อบ
ใช่วะกู
ไอ้เหี้ยคุณชายจ๊อบไอ้สัตว์
เอาแล้วเอาแล้วโอ้คนต้องเยอะแยะไม่บัฟไล่บัฟกูอื้อหือ
นี่ไม่อยู่ไหนม้าเขาลบกันได้อยู่นะ มิโกะเหรอ
สวย โอ้ข้างในแม่งเยอะสัตว์
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
น้ำหน่อยโอมน้ำหน่อย ไอ้เหี้ยมิโกะเออกูอีกแล้ว
เฮ้ยให้คุณชายจ๊อบ วิ่งหนีเข้าบ้านไปแล้วมิโกะเอามิโกะก่อน
โอ้ย
ไม่เอาแล้วในบ้านนั้นลึกไปว่ะ
สวย
โอ้โหโอมสะท้อนหายหมด
ขี้เกียจเดินตามมันแล้ววะให้มันมาหาเองได้ปะ
เออกูก็ขี้เกียจ กูซัดหมัดอยู่เนี่ย
เดี๋ยวให้หมอฆ่าหมอฆ่า
ไอ้เหี้ย
ล่องหนแป๊บ
เอ้าเมริโกะแค่ชี้ก็ตายแล้วเนี่ยยังไม่ได้ทำเลย สะท้อน
แดงหมดว่ะ
นั้นไปแอบตรงไหนกันวะ
อื้อหือ
ไม่รู้นะ
โอ้ในบ้านมันเพียบเลย ไอสัตว์ติดล็อก
เฮ้ย
แม่งกดกากบาทหมอหนีกูเลย
ใช่เหรอ
<laughs> หายไปไหนไม่รู้อะ
เนี่ยลงทุนจังวะ
เออ ถ้าไม่มีโนลิฟนี่แตกไปแล้วเนี่ย
ไอ้แม็กเด้งนี่หว่า ออกวอล
ธนูมันบัฟอยู่นะ เนี่ยโดนปรสิตตาย
อื้อหือ สะท้อนอีก
เออวิ่งอ้อมฝั่งโน้นไอสัตว์เอ้ยวิ่งอ้อมฝั่งโน้นว่ะ
อ้าวแล้วทำไมมันไม่สู้กับเรามึงจะวิ่งไปไหนเนี่ย
เออ
ไอ้เหี้ยกูสับหัวมันอยู่แป๊บนึง โอ้เอ้ย โดนบัฟมิโกะแม่งได้เห็นทุกท่าเลยเราไม่เคยใช้ท่าไหนแม่งไม้หมดเลย มา หลบได้
เฮ้ยนี่มันศึกนินจา
ช่วยแล้วบอยโหถ้าไม่มีค่านี่เองยับเลย
เฮ้ยทำไมพูดอย่างนั้นล่ะคุณเฮ้ย เฮ้ยพิมพ์มันนี่ใคร
เฮ้ยลบจริงว่ะ